กฎเกณฑ์ ใช่แล้ว โดยปกติเหล่าทวยเทพจะไม่หลงเหลือซากศพเอาไว้ พวกเขาคือลูกรักของฟ้าดิน เป็นร่างรวมแหล่งธาตุและเป็นการแสดงออกถึงขีดสุดของธาตุนั้นๆ แม้จะเป็นเพียงเศษเสี้ยวของร่างกายเทพ ก็นับว่าเป็นวาสนาอันยิ่งใหญ่แล้ว จนถึงตอนนี้ข้าก็ยังไม่เคยได้ยินว่าใครจะเหมือนเจ้าที่ได้รับศพเทพที่สมบูรณ์ขนาดนี้ ผมก็แค่โชคดีนะ ท่านผู้อาวุโส แล้วซากศพเทวะนี่มันมีประโยชน์ยังไงกันแน่ เจ้าบื้อเอ๋ย ที่ซากศพเทวะล้ำค่าขนาดนี้ก็เพราะกฎเกณฑ์ที่แฝงอยู่ในตัวมันยังไงล่ะ การศึกษาและทำความเข้าใจกฎเกณฑ์จะช่วยให้ผู้แข็งแกร่งระดับเทพของเผ่ามนุษย์พัฒนาขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ที่แท้ก็เป็นแบบนี้เอง ไม่น่าล่ะ ตอนได้ปลายนิ้วเทพที่หักนั่นมา ท่านอาจารย์ถึงได้ตกใจกันขนาดนั้น พอแล้ว ข้าตอบคำถามเจ้าไปมากพอแล้ว ข้าจะพักผ่อนแล้ว ในดันเจี้ยนวิหารราชามังกรยังมีมุกมังกรอีกเม็ด เมื่อถึงเวลาเจ้าจงไปเอามา นี่ถือเป็นข้อตกลงใหม่ เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะบอกความลับเรื่องการเป็นผู้เหนือเทพให้แก่เจ้า สถาบันเซี่ยจิงกลับมาถึงโลกมนุษย์แล้วหรอ ไปหาอาจารย์ก่อนดีกว่า เจ้าหนูฉันสัมผัสได้ตั้งแต่ตอนอยู่ในหอวิญญาณแล้วว่านายกำลังกลับมา สวัสดีครับท่านอาจารย์ทั้งสอง ไม่นึกเลยว่าอยู่ที่นั่นเธอจะถูกทั้งจักรพรรดิปีศาจและจักรพรรดิมังกรหมายหัวพร้อมกัน เฮ้อ ขนาดนี้ยังฆ่าเจ้าหนูหลินไม่ได้ ป่านนี้ไอ้ขยะสองตัวนั่นคงโกรธจนอกแตกตายไปแล้ว อาจารย์ครับ นี่คือคริสตัลเทพกฎเกณฑ์ที่ผมพูดถึง พวกท่านสามารถทำความเข้าใจกฎเกณฑ์อันนี้ได้หรือไม่ครับ ให้ตายสิ นี่มันของดีจริงๆ ทั้งเผ่ามนุษย์เรา มีแค่ตาแก่นั่นคนเดียวที่มีผนึกเทพกฎเกณฑ์ธาตุลมอยู่หนึ่งชิ้น คริสตัลชิ้นนี้สำหรับพวกเราแล้ว มันมีค่ายิ่งกว่าซากศพเทวะของเธอซะอีก มีประโยชน์ก็ดีแล้วครับ คริสตัลสามชิ้นนี้ผมขอมอบให้อาจารย์ครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งฝากพวกท่านช่วยส่งต่อให้เทพขวางด้วยครับ เจ้าหนู ถ้าเจ้าขวานรู้ เขาคงดีใจจนเนื้อเต้นแน่ๆ เฮ้อ ปล่อยให้หมอนั่นได้ลาภยศลอยไปด้วยซะได้ เจ้าหลูหลิน ไปกันเถอะ ไปไหนครับ เรื่องก้นบึ้งเผ่ามังกร พวกเราอาจจะช่วยนายไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องภายในเผ่ามนุษย์ พวกเรายังมีสิทธิ์มีเสียงอยู่ สมาคมมังกรดำ พวกมันต้องชดใช้กับการกระทำของพวกมัน ไอ้พวกสมาคมมังกรดำ ไสหัวออกมา นี่มันเสียงของเทพ นี่มันเสียงของเทพไปแห่งจักรวรรดิเซินเซี่ยนี่ เข้ามาที่สมาคมมังกรดำของพวกเราทำไมกัน ไม่ทราบว่าท่านเทพไปจะมาเยือนต้องขออภัยที่ไม่ได้ออกไปต้อนรับให้สมเกียรติ ยอดฝีมือระดับเทพ ไสหัวไปซะ ไม่ใช่เรื่องของพวกแกอย่ามาเสนอหน้า วันนี้ฉันจะมาจัดการแค่สมาคมมังกรดำเท่านั้น ไม่ทราบว่าสมาคมมังกรดำไปทำอะไรไว้หรือครับ ท่านเทพไปถึงได้โกรธขนาดนี้ สมาคมมังกรดำสมรู้ร่วมคิดกับเผ่าปีศาจก้นบึ้งลอบสังหารอัจฉริยะของเผ่าพันธุ์มนุษย์มิติล่าง แกบอกมาซิว่าฉันควรคิดบัญชีกับพวกมันไหม สมคบคิดกับปีศาจก้นบึ้งเนี่ยนะ เซิร์นครับ เขตอาคม ออกมาซะ อินลิสกล้าทำแต่ไม่กล้ารับงั้นเหรอ ตั้งแต่วินาทีที่เจ้าลูกชายส่งข่าวกลับมาจากมิติล่างก่อนตาย ฉันก็คาดการไว้อยู่แล้วว่าต้องมีวันนี้ อินลิส เลเวล เก้าสิบสาม องค์เมียวจิระดับเทพ คนที่ฆ่าลูกชายฉันก็คือแกสินะไอ้หนู ถึงขั้นทำลายดวงวิญญาณจนแตกสลาย ไม่เหลือโอกาสให้ฟื้นคืนชีพได้อีก ท่านเทพไป ฉันอาจจะฆ่าท่านไม่ได้ แต่เทพนายพลหลินคนนี้ มันจะต้องถูกฝังไว้ที่นี่ สมาคมมังกรดำตลอดกาล ราชาปีศาจ ไม่นึกเลยว่าพวกก้นบึ้งจะส่งซากราชาปีศาจที่เพิ่งตายมาให้ถึงสองตัว เพื่อให้แกนำไปหลอมเป็นซิกิงามิ สมรู้ร่วมคิดกับพวกก้นบึ้งจริงๆด้วย โอเมียวจิเลเวล เก้าสิบสาม อินลิส ขอส่งพวกแกทั้งสองลงหลุม ฉันจะรับมือพวกซิกิงามิเอง นายดูแลตัวเองด้วยล่ะ โอเมียวจิเป็นอาชีพสายอัญเชิญเหมือนกันกับฉัน ถ้าไม่มีสัตว์อัญเชิญอยู่ข้างกายร่างกายของเขาก็ต้องอ่อนแอแน่ๆ ต่อให้เขาจะเป็นยอดฝีมือระดับเทพ แต่ก็ใช่ว่าจะฆ่าเขาไม่ได้ เฮ้อ เทพนายพลหลินที่อายุน้อยที่สุดของเผ่ามนุษย์ พรสวรรค์ของแกมันช่างน่าทึ่งจริงๆ ฉันจะหลอมแกให้กลายเป็นซิกิงามิของฉันเพื่อปลอบประโลมวิญญาณของลูกชายบนสวรรค์ คาถาสยบวิญญาณ ต้านทานสถานะ เป็นไปไม่ได้ โดนคาถาสยบวิญญาณของฉันเข้าไป ทำไมแกถึงไม่เป็นอะไรเลย โจมตีวิญญาณงั้นเหรอ ฉันก็ทำได้ ไป อาเจ็บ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  วิชาลับ โซ่ตรวนแห่งโชคชะตา